สวัสดีตอนเช้าเช่นเคยครับ พี่น้องครับ มาเดินออกกำลังกาย ไปเรื่อยเนาะ ฟังข่าว การเมืองไปนำ ครับมาเดินออกกำลังกายไปเรื่อยตอนเช้าครับ ระยะทางไปกับ ประมาณหกกิโลครับ ครับต่อแล้วต้องออกกำลังกาย ครับ ไปเรื่อยๆเนาะตามบรรยากาศ ทุ่งข้าวทุ่งนา ครับ เขาเจ้าก็ เห็นหน้ามาแล้วมาแล้วครับก็เจ้าเห็นหน้าครับเขาก็ย่าง ออกกำลังกายตอนเช้าไปเรื่อยๆ ถือว่า พุ่น ครับ มาเดินออกกำลังกาย บรรยากาศครับแดดร้อนออกพี่น้องครับมันตีหายเนาะ สิย่างออกกำลังกายให้ ได้ทุกวัน ครับพี่น้องครับ พอสุขภาพ ย้อนรอ เท่าแล้วพี่น้องครับ ชายวัยหกสิบสามปีครับพี่น้องครับ ชายวัยหกสิบสามปี คือว่าพี่น้องเนาะ ระบบต่างๆมันก็บ่คือเก่าครับมันใส่งานมาโดนเนาะ ก็เปรียบเสมือนรถยนต์พี่น้องครับ ใส่ดวงตะเก่า กับมีการสึกหรอ ครับอันนี้เขาต้องใส่ ออกกำลังกายเอาพี่น้องครับสุขภาพ ครับ เขาต้องหาไว้พี่น้องต้องรักษาเองครับหาเอง ออกกำลังกายเดินให้เลือด มัน สูบฉีดเนาะพี่น้องครับเพราะว่าหนึ่ง เขาเป็นโรคเบาหวานนำ มีโรคประจำตัว ครับ ก็ต้องเดินเร็วพี่น้องครับแต่ว่าพวกเขาบ่ต้องหยุด ครับก้าวธรรมดา หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามไปเรื่อยพี่น้องครับ ก็ถือว่าไปกลับหกกิโลก็ถือว่า โอเคอยู่ครับพี่น้องครับ โอเคอยู่ ให้พี่น้องมึงไปนั่งกับพี่น้องครับบรรยากาศตรงหน้า เดี๋ยวไฟโซล่าเซลล์พี่น้องไฟสว่างยามคืน ครับก็ถือว่าไปเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะ อย่าว่ากัน ครับกลับไป จากนี่เราก็กลับไปดื่มกาแฟ ทานขนมปังกินยาก็ไม่ได้พี่น้องครับ เป็นเป็น กิจวัตรประจำวัน ของผมพี่น้องครับ หลังจากนั้นก็ขึ้นไล่ จองบัตรจองปี้ครับกับ น้องเต้พาเที่ยว เขาก็จะไปเรื่อยๆพี่น้องครับ ตามระบบเนาะ ครับ บ้านเราก็ถือว่าดี ห้าสิบกว่าพี่น้องครับก็เดินทาง สี่ร้อยกว่าเลยพี่น้องครับ ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ ใจดีทุกท่าน เอฟที่ ที่ช่วยให้กำลังใจในการจองบัตรจองปี้ อืม ครับ ถือว่าขอบพระคุณ เป็นอย่างสูงครับ พี่น้องครับ ผมไว้เริ่มทักทายกันไปเรื่อยๆคุยกันไปได้พี่น้องเด้อย่างไปน้ำ หายใจแห้งไปน้ำ ครับ จะไปเรื่อยๆ วันนี้บรรยากาศ จะดีพี่น้องครับแต่ว่า แต่ว่าบางช่วง บางช่วงก็สิเหม็นไอ้ดอกไอ้ อุตรพิษครับพี่น้องครับมันเกิดข้างทาง อากาศพอดีเขาต้องเฝ้ายางหนี คือมาหลายสบู่พี่น้องอยู่ข้างทางผมไปเมืองว่าเหม็นยังเหม็นยัง แต่เหม็นดอกอุตรพิษเนาะ ครับ ก็ไปเรื่อยพี่น้องครับบรรยากาศตั้งหน้า อีกก้าว อีกยาวไกลพี่น้องครับ อีกยาวไกล ข้างหน้าอีกยาวไกล อืม อืม ข้างหน้าอีกยาวไกล ใครจะไป มีอย่างครับมีต้นกาต้องคอยไปดำหน้า ครับ ไปเรื่อยพี่น้องครับ บรรยากาศพี่สองให้พี่น้องมึง ครับก็ถือว่า ครับ สู้ไปมาสะดวกครับพี่น้องครับ ทางไปหน้ากระดาษคอนกรีตบ้านพี่น้องสู้มือนี่ หาหาเป็นลูกรังยากพี่น้องครับ ลาดคอนกรีตมีไฟฟ้ามีไฟโซลาร์เซลล์ ผ่านเมิดพี่น้องของหน้าสู้มือนี่ บ่มีสร้างขีดตมโพก็ดีเด้ สมัยเป็นน้อยยางไป ลงน้ำลงดอนสมือคอนกรีตมาเลยพี่น้องครับ เป็นทางคอนกรีตเมิด เออบ่มีคือสมัยก่อนแล้วหายากแล้ว ครับทุกมือนี่ หายากพี่น้องครับ บ่คือสมัย ตะกี้พี่น้องลำบาก ลำบนบ่สมควรเด้ เอาก็ได้เว้าไปจมไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ จมไปเรื่อยๆครับผมของรีแลก เดินทางเพื่อไกลเลยพี่น้องปูน ขับไป ปูนป้ายของเขา เนี่ย มันนี่คือส่งเป็นเมื่อยๆ อืม ที่พี่น้องครับบรรยากาศ การออกกำลังกาย มันก็ต้องฝืนพี่น้องครับบางก็ต้องฝืน ครับ ข้าวก็งามพี่น้องครับ ข้าวงามครับก็เหย่าเป็นหน้าวานสูมือ นาดำไม่มีหรอกพี่น้องครับ หายากก็สูมือ เขาจะเห็นหน้าวานมัด ไปเรื่อยๆ ไปดูบรรยากาศไปด้วยพี่น้องเด้อท้องไร่ท้องนา ครับ ข้างถนนริมทาง ครับ ริมทาง ข้างถนน ครับวันนี้พี่น้องครับก็ถือว่าบางท่านก็ดีลุกออกกำลังกายเนาะพี่น้องเนาะ บางท่านก็ดี ตื่นบาง บางท่านก็ดี ว่าท่านตื่น ครับพี่น้อง ก็ถือว่าขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง เสียกระดาษมื้อนี้ก็อย่าลืมพี่น้องเด้อครับอย่าลืมเข้าไปกำลังใจ อยู่ช่อง ลุงเต้พาเที่ยวครับ พี่น้องครับบรรยากาศครับมีวัว ครับวัวยามเช้าเขาเจ้าสิปล่อยเขาเจ้ามีที เฉพาะส่วนบุคคลพี่น้องครับ ปล่อยงัวกินหญ้า เนาะ กี่ตัวนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าตัวพี่น้องครับอืม เป็นเลี้ยงวัวเนาะเป็นบรรยากาศพี่น้อง เห็นมึง อืม แต่มันเต้นมันยังก็ขอตรวจขอไปพี่น้องเด้อ เริ่มหายใจ หืนหาดหืนหาดเลยพี่น้องครับมื้อนี้ก็ส่งไปด้วยเมื่อย อืม ก็ดีย่างไปเรื่อยๆพี่น้องครับ ไปเรื่อยๆ เมื่อยพี่น้องครับ ให้มึงขังทาง เอาพี่น้องครับไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะครับสวัสดียามเช้า สวัสดีครับผม